ถ้าไม่อยากซื้อกางเกงยีนผิดไซส์ คุณต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับผมรัฐ The Machine นะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีการดูกางเกงยีนนะครับวันนี้เนี่ยคือ โชคดีมากๆเลยวันนี้ที่ว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเขาส่งกางเกงยีนเนี่ยมาให้ผมแก้ทรงนะฮะแล้วก็กางเกงยีน2ตัวนี้เนี่ยมันมีไซส์แตกต่างกันนะครับไซส์นี่คือไซส์ป้ายนะฮะแตกต่างกันแต่เชื่อไหมครับว่ากางเกงยีนตัวนี้เนี่ยเอวดัน ไม่เท่ากันอีกต่างหากแล้ววันนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ดูทีละ อย่างเลยว่ามันมีอะไรตรงไหนแตกต่างกันอย่างไรและนะครับ มันต้องแก้อะไรบ้างนะครับผมเชื่อเลยว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยได้ประโยชน์อย่างแน่นอนเลยนะครับอ่ะมาดูกันครับ เปิดกล่องออกมานะครับ นี่ ก็แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ Iron Heart นะครับ Iron Heart 2ตัวเลยนี่ Iron Heart 2ตัวนะครับ อันนี้คือตัวที่ลูกค้าใส่แล้วพอดีนะครับก็คือสีดำนั่นเองนะครับเป็น Iron Heart ตัวนี้น่าจะประมาณ21ออนนะครับน่าจะประมาณ21ออนตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นทรงกระบอกกลางนะฮะเป็นทรงกระบอกกลางนะครับก็คือปลายขาเนี่ยจะไม่กว้างมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอวป้ายเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ที่32ยาว36แต่ตัวนี้เนี่ยผ่านการตัดขามาแล้วนะครับโดยการเย็บลูกโซ่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยคือใส่ได้เป๊ะเลยว่างั้นเถอะนะครับเอวป้าย32เนี่ยแล้วเรามาดูกันนะครับว่าไอเอวจริงเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับลองมาดูกันนะครับว่าเอวจริงมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวผมวัดให้ดู เอวป้าย32แต่เอวจริงที่วัดได้นะครับประมาณ35ครึ่งนะครับก็เนี่ย17นิ้วครึ่งเห็นไหมฮะอันนี้คือเอวจริงนะครับ ลูกค้าบอกว่าเขาเนี่ยเวลาเขาซื้อยีนเนี่ยเขาจะเลือกป้าย32ทุกครั้งเลยแล้วเขาใส่พอดี แล้วก็ใส่พอดีนะครับแต่เอวจริงตัวเนี้ย ทำไมมันถึงอยู่ที่นะฮะมันอยู่ที่35ครึ่งรู้ไหมครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเอวเขาเรียกว่ามันเป็นกางเกงเอวกลางเอวกลางเนี่ยก็คือเอวที่ไม่สูงนะครับแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะฮะมันอยู่ที่เอวกลางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบเอวของกางเกงยีนตัวนี้เนี่ยแทนที่ว่ามันจะเกาะสูงขึ้นมาที่เอวเราจริงๆมันจะอยู่ที่สะโพกบนนั่นเองนะครับอยู่ที่สะโพกบนนั่นเองนะครับมีหลายคนนะครับที่ไม่รู้เรื่องนี้นะครับพอ เอากางเกงยีนมาให้ผมทำที่ร้านเนี่ยเขาบอกเขาใส่เอว32นะครับแล้วเขาอยากแก้เอวให้เหลือเอว32เลยทำให้ผมได้ไหมผมเนี่ยจะบอกก่อนเสมอเลยว่าเป็นไปได้นะครับอยากให้ ลูกค้าเนี่ยได้ลองก่อนดีกว่านะครับลองเราก็มาหาเอวจริงว่าเอวจริงมันอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆรู้ไหมครับคนที่บอกว่าใส่32ได้เนี่ยมันจะ over ทุกครั้งเลย over ประมาณนะครับประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วอันนี้คือผมเจอประจำนะครับในกางเกงเอวกลางนะครับ นี่ตัวนี้นะครับมาดูเอวตัวที่แบบว่าผิดไซส์กันนะครับตัวนี้32มัน over มาประมาณเป็น35ครึ่งนะครับแต่ตัวนี้ เอวป้ายนะครับเอวป้ายอยู่ที่33เห็นไหมครับตัวนี้25ออนนะ เอวป้ายอยู่ที่33แต่พอวัดเอวจริงนะครับพอวัดเอวจริงนะครับ พอวัดเอวจริงตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ34ครึ่ง แสดงว่าห่างกัน1นิ้วเนี่ยห่างกัน1นิ้ว แล้วตัวนี้นะตัวนี้มันเป็นกางเกงเอวกลางอีกต่างหากสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกค้าคือเขาใส่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เลยคือแน่นมากเลยนะครับแน่นมากเลยคือซื้อเนี่ยแบบซื้อไปหลายหลายบาทมากเลยอะแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาคือใส่ไม่ได้เลยอ่ะมาดูอีกอย่างหนึ่งที่ว่าทำให้ลูกค้าท่านนี้ใส่ไม่ได้นะคือจุดไหนรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสะโพกนั่นเองนะครับสะโพกตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยสะโพกจะอยู่ที่ นะครับ สะโพกจะอยู่ที่ประมาณ43นิ้วก็คือ21ครึ่งนะครับ43นิ้วแต่ตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยสะโพกอยู่ที่42ซึ่งใส่แล้วแน่นอีกเหมือนกันคือยัดตัวเข้าไปได้ก็จริงแต่แน่นมากๆเลยกระดุมแทบติดไม่ได้เลยนะครับนี่แสดงว่าไซส์กางเกงเนี่ยที่ผมบอกให้ฟังที่ผมบอกให้เพื่อนๆได้ฟังอยู่ณตอนนี้ก็คือมันไม่แน่นอนเสมอไป เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อกางเกงยีนนะครับเอวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยผมบอกเลยนะครับเอวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถลองได้เราก็ควรลองก่อนซื้อแต่ถ้าเกิดเราซื้อออนไลน์นะครับถ้าเกิดเราซื้อออนไลน์เนี่ยพยายามเช็คเอวจริงของเราให้ได้นะครับว่าเอวกางเกงที่เกาะอยู่ที่ตัวเราเกาะอยู่ที่จุดไหนแล้วรอบเอวของเรานะครับมันอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะแล้วเรา ควรจะแจ้งกับพ่อค้านะครับว่าให้เอารอบเอวจริงเท่านั้นอย่างเช่นรอบเอววัดได้32กางเกงนะครับรอบเอวกางเกงที่ว่าเรากำลังจะซื้อก็ควรจะเป็น 32 โดยไม่จำเป็นต้องไปมองที่ไซส์ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราไปมองไซส์ตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสผิดพลาดอีกนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนี่คือสิ่งที่ว่าผมอยากจะมาบอกนะครับอ่ะส่วนตรงอื่นนะฮะส่วนจุดอื่นเนี่ยมันก็ใส่ได้ปกตินั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งจุดอื่นเนี่ยถ้าเกิดมันใหญ่ไปหรือว่ามันยังไงนะฮะมันสามารถแก้ปัญหาได้นะครับมันทำให้เล็กได้หรือว่าทำให้แบบขาพอดีขึ้นมากได้อย่างตัวนี้นะฮะอย่างตัวนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับเอวแน่นสะโพกแน่นแต่ขาใหญ่เห็นไหมครับมันอันเนี้ยขาใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นคนละรุ่นกันก็ได้อันเนี้ยมันไม่ได้ผิดที่แบรนด์นะครับมันไม่ได้ผิดที่แบรนด์แต่มันเป็นก็เรียกว่ามันเป็น pattern ที่ว่าแบรนด์เนี่ยต้องการให้เป็นแบบนี้นะครับก็คือทรงขาเนี่ยจะใหญ่เพราะว่าปลายขาเนี่ยก็จะ กว้างขึ้นมาจากตัวสีดำเนี่ยนิดนึงนะฮะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงขาเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาได้แต่ถ้าเกิดปัญหาอยู่ที่เอวเนี่ยอันเนี้ยผมแบบ ซีเรียสมากๆเลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เวลาจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยอยากให้ได้ของดีเพราะอะไรรู้ไหมครับเราควรได้ใส่ในสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันตอบ need ของเราอ่ะมันตอบใจของเราอ่ะเราต้องมีความสุขในการสวมใส่กางเกงยีนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกนะครับอย่าลืมนะครับเป็นไปได้ควรจะลองก่อนหรือเช็คกับผู้ขายก่อนว่าเอวที่ว่าผมกำลังจะซื้อเนี่ยมันตรงกับรอบเอวเราหรือเปล่านะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าให้เกิดความผิดพลาด กับการซื้อกางเกงยีนนะครับดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์เป็นวิทยาทานให้กับคนที่ว่ายังไม่รู้เรื่องราวแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์นะครับแล้วผมเนี่ยจะทำคลิปดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้มีการแจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปดีๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ